เออ
ต่อ
เออคุยกันต่อเลย ไหนๆก็เจอแล้วฮัลโหลชักนม ฮัลโหล
อ๋อไม่ครับเพิ่งมาพอดีเลยว่าไงครับ
อ่า จะบอกว่าไอ้นี่เดี๋ยวช่วงนี้ติดทำแก๊งอยู่แต่ถ้าถ้าครบคนครบแล้วเดี๋ยว ว่างนัดซ้อมกันสนุกหนุก
ซ้อมกันขำนะพี่นะ
ได้ครับได้ได้
ขำดิพี่โอ้ยพี่ไอ้นี่อยู่แล้วขำอยู่แล้ว
ที่ไหนครับให้ไปเล่นที่ไหน
ไอ้นี่ไง จี พี แอล ไง
อ๋อไอที่เขาเปิดใหม่อะบอส
ใหม่นะได้ได้ครับได้ยินดีครับยินดี
แต่แต่ขอหาหาคนให้ครบก่อนแป๊บนึงยังหาไม่ครบยังคัดเลือกไม่ได้
ไม่เห็นซ้อมหนักเลยเนี่ยครับใช่ไหม
วิเขาคัดคนแบบเป็นทางการเลยบอส
เออ
ถูกต้องคัดจริงอะดิเพราะว่าแบบ คนที่มันเข้ามาแล้วก็ออกเข้ามาแล้วออกแล้วมันทำของให้ไม่ไหวไงเก็ตปะ
โอ้
พอสมมติเราทำของให้เนี่ยมันมันก็ไม่ใช่น้อยๆอ่ะเราก็ทำนานอ่ะกว่าของมันจะขึ้นเต็มๆแต่ละคนใช่ไหมแล้วก็ออกอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ ต้องคัดจริงๆจังๆ จริงขนาดแบบว่าเอาแบบว่า ให้รู้เลยว่าอย่างน้อยมึงเล่นน่ะให้พ้นปีเนี้ย ประมาณนี้ประมาณนี้
อันนี้เหมือนเจนใหม่เลยป่ะครับโลคนไปเยอะไหม
กูเยอะนะ
เจนใหม่นะบอส
เยอะนะ
ว่าเจนใหม่อะ
ยี่สิบถึงไหม
อะไรนะ
ยี่สิบคนถึงไหม
ไม่ไม่ไม่น่าจะประมาณหลักสิบ น่าสิบได้
โอ้หลักสิบ
พี่อย่าลืมกินไอติมนะครับพี่
หลักสิบเราเปลี่ยนประจำเลยเดียวแก๊งเราอ่ะ
<laughs> โอ้โหวนอะ
เรื่องปกติอ่ะ
ตัวนี้เราก็ยังเปลี่ยนอยู่นะ
ไม่แต่ปกติผมไม่ค่อยเปลี่ยนเนี่ยแบบผมเปลี่ยนที่ก็คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้เปลี่ยนเยอะ แบบ
มันก็ไม่ดีจริงพี่แบบว่าอารมณ์เหมือนแบบเข้าง่ายแล้วมันก็ออกง่ายจริงอะ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยแบบว่าทำให้เข้ายากๆอืม
แก๊งผมก็เคยโดนอะไรอย่างเงี้ยอยู่มันก็เลย บางช่วงมันก็เลยหนักอยู่
ต้องดูยาวๆคนอ่ะ
ใช่ ถ้าได้คนถ้าถ้าได้คนดี
พร้อมแล้วบอกแล้วกันครับถ้าพร้อมแล้ว
ได้
มันก็ดวงดีไปอะ
นุกๆนะ แล้วก็
หนุกๆพี่หนุก
เดี๋ยวคุยไว้เลยว่าถ้าเด็กเด็กผมคนไหนแบบแหลมหรือว่าแบบว่าทำอะไรไม่ดีอ่ะเดี๋ยวผมจัดการเอง
หนุ่มๆนี่คือมีบัฟไหมครับหรือว่าไม่มีเลย
เออเอาจริงก็แล้วแต่ได้นะผมไม่ไม่ไม่บับก็ได้หรือว่าให้พูดแบบว่าแต่จริงๆแล้วว่าแก๊งผมไม่ค่อยไม่ค่อยไอ้นี่อยู่แล้วครับมันจะเน้น
เดี๋ยว
ๆอืม
แบบว่าพูดพูดคอไฟกันเองมากกว่าไม่ค่อยได้
แก๊งเราจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าวะ
แต่มันก็ก็ มันก็กลัวงั้นแหละบอส
<laughs>
ไม่เป็นไรถ้าอยู่ในกฎมันก็ปกติแหละผมรับได้เลยจริงๆจริงจัง
ผมเพราะว่า เอา ถ้าแบบสีสันก็บัฟขำๆไหมพี่
เออถ้ามันอยู่ในกฎอ่ะ
เพราะว่าเผื่อกันกันหลุดด้วยจะได้พูดไว้ก่อนดักไว้ก่อน
เออ ถ้าอยู่ในกฎอ่ะชิลเลยครับ
กันหลุดด้วยถ้าหลุดเดี๋ยวมันมีปัญหากัน
ผมผมชิลมาก
ว่าไงบอส
อะไรว่าไงคือ
แต่แต่ตามจริงแก๊งผมว่าบางคนก็เป็นแบบพี่เกียร์แหละคือส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยให้บัฟให้
เล่นคอไฟก็ได้เล่นคอไฟก็ได้
กระจายเสียงเอา
เล่นคอไฟดีกว่าอาจจะมีหลุดนิดหน่อยแหละแต่ก็ไม่มีปัญหาหรอก
เพราะแต่มีแบบไอ้โง่อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติอ่ะเออมันเป็นเรื่องปกติมันอย่าไปคิดมากเลยถ้าแบบว่าไป
อ่าใช่เลย
เขาเรียกว่าอะไรดูถูกเหยียดหยามอันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งละ
ผมว่าตีไปว่าบัฟได้ไปก่อนละกัน
เออพูดพูดไปเถอะนิดนิดหน่อยหน่อยๆ
ใช่
มันจะได้สนุกด้วย
เออพอประมาณพออะ
เอ่อแก๊งผมเปลี่ยนประมาณยี่สิบถึงยี่สิบสองคน
อุ้ย
อีอ่ะ
เยอะนะนะบอส ครึ่งอ่ะ
ที่อยู่น่าจะหงห่วงนั่นแหละมั้งนะ ที่เหลืออยู่
ใช่ก็คนที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ เขาเรียกว่าอะไรอยู่กันมาห้าปีอ่ะก็เหลือแต่พวกนั้นแต่คนเก่าๆก็ออกไปหลายคนนะเพราะว่ามัน
ต้อง
หลายคนเลย
โอ้ต้องจูนแผนจูนซ้อมใหม่หมดเลยใช่ป่ะพี่
โอ้โห ปวดหัวอะ พูดแค่ว่าปวดหัวปวดหัวเหี้ยๆด้วย จากแบบว่าเล่นแบบว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะอะเล่นแบบรู้แล้วอะกลายเป็นรอบนี้แม่ง
รู้รู้มันรู้ใจกันอยู่แล้วไงเซตเก่าอ่ะ
เออกลายเป็นแบบว่าเล่นต้องแบบมานั่งแบบที่ทุกจุด
อุ้ย เนี่ยอันเนี้ยพี่สนใจตัวตึงไหมเนี่ย
นั่นแหละตัวตึงเลยอันนี้
ตึงจริงพี่
ผมเข้าครับ ผมขอเข้าครับ
ตึงจริงพี่ตอนนี้เดินมาพอดีเลย
ขอแนะนำตัว ขอแบบทางการ
นี่ครับชื่อชื่อโรเมโอครับ
โล
นามสกุล
ลาอูนครับ
โลมิโอ
โรเมโอตัวร้ายครับ
ตัวร้ายพี่
ตัวร้ายครับ
ไม่ผิดหวังครับตัวนี้ไม่ผิดหวัง
เดี๋ยวถามก่อนนะชักนมไม่ผิดหวังมึงไม่เอาเข้าของมึงล่ะ
ตึง
เต็มพี่สล็อตเต็มพี่
ฮะ
สล็อตเต็มครับสล็อตเต็มสล็อตเต็ม
ไม่
สล็อตเต็มมานานแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำหนึ่งให้ดูครับ
อ่า
เป็นนะครับขอเวลาสิบวิ เก้า แปด
เฮ้ย
มีนับถอยหลังให้ด้วยเหรอ
มีน้ำคูลดาวน์ด้วย
เจ็ด หก ห้า
เฮ้ย
สี่ สาม
เฮ้ย
โอ้ยเฮียอาหารหมดดูตรงละ
อีกแกแม่งมาหาทีไรแม่งไม่มีข้าวไม่มีน้ำเลย วอไอตัวนี้ติดจัดเลยโดนเป็นติมหมอตายไม่รู้ตัวเลยเนี่ย
อืม
อะไรครับ
ออกได้แล้วกีฬา
เออคุยนอกเหรอคุณคีระ
ไม่ไม่ใช่ครับบอส
ไอเทลคุยแผนหน่อยดิ
ออกได้แล้วกีฬา ให้ให้ให้คุยแบบนะ
เออว่าว่า
เมอร์เข้ามาคุยคุย
ไปแล้วใช่ไหมไปซ้อมแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวได้
ยังยังพี่เดี๋ยวคุย
ผมต้องไป
ยังไม่รู้วิธีการเล่น
ติวแผนพี่
อ๋อลุยลุยลุยเจอกันเจอกันไม่กลัวละ
โอเคพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันพี่ อ่ะพี่อ่ะพี่
ไอ้เกลมันไปไหนกันอ่ะ เฮ้ยไอ้เกลไปไหนอ่ะ
เออเกลเกลเกลไปซื้อของครับ
อ้าวไม่ได้อยู่กับป๊าป๊าเหรอคะ
เรียกให้หน่อย
มิเกล
มีวอใช่ไหมเออ
เอาสักครู่นะคะ
ในวอลไม่มีนะไม่มีนะ
เช็ค เอ พี เอส ได้ด้วยคืออะไรวะ
เดี๋ยวโทรให้ครับ
ป๊าป๊าพวกหนูควรเต้นเพลงอะไรดีอะให้มันให้มันพร้อมกันอะ
หืม
เพลงอะไรดีอะสำหรับชุดแบบเนี้ย
เรียกเรียกเกลให้หน่อยดิ
ท่าเต้นด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงให้นามิโทรให้อยู่ เกล เฟเฟโทรหาเกลหน่อยป๊า
มีโทรให้แล้ว เกล เกลป้าเกลเรียกอยู่ที่แลนด์
ใช่ไหมใช่ไหมห้าสองสองห้าป่ะ
โอเคมาเลยนะ
ท่าอะไรอ่ะ
มิลอน
ใช่สองสองห้า
สองห้า
ยังยังยังไปสาย
บอกแล้วครับ
ได้เลย
สองสองห้าใช่ไหม
ใช่เอายัง
สักครู่สักครู่
มันมันต้องเว้นวรรคนิดนึงอะเพราะว่าเรากางขาไกลอ่ะ
อะ
เอาเป็นวักโอเค
ใช่
สองสองห้าหรอ
เราต้องห่างวรรคกันนิดนึงเพราะขามันเหยียบกัน
มา
ไกลเกินปะ
นี่
มันคือเพลงอะไรอ่ะเมลอนหรอ
โอเคได้ได้ได้
โอเค
มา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 
อ่ะ
นับนะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยครับไปซ้อมไอ้นี่นะ ขอลองขอเล่น อี เอ็ม พี Smoke ด้วยนะ
ได้ครับได้
ที่นี่ไม่มีใช่ไหมแบบเผื่อเปิดโลกเผื่อเปิดโลก
ได้ครับได้
โคตรเมาบอกให้
ผมแล้วปืนเล่นยังไงมีสโมกเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวลองดูจริงเมาจริงเมาจริงเมาจริง
ปืนน่าจะต้องยืนพื้นเหมือนเดิมป่ะเนี่ยดูทรงละ
ต้องลองต้องลองต้องลอง
ใกล้ยังครับใกล้พร้อมยัง
มานี่ไอ้เกลมานี่ไว้หาแบบว่าคนพร้อมแล้วเดี๋ยวไปซ้อมกับเขาครับ
ท่าไหนวะ
ได้ไหม
มามีบอกเลยสิท่าไหนเซ็กซี่อ่ะ
เอ้ยนี่นี่นี่ได้แล้วหนูได้ละ
เกลขอแฟชั่นบ้างเด็
ไหนอะไม่เห็นมีท่าเซ็กซี่มาบอกกันเลย
มันต้องเทรดอะม้าม้าอยากได้ตัวไหน
อันนี้
ตรงตีนอะ
พี่อาใจ
ตัวสีชมพู
ก้มก้มเห็นนมนี่ไงเออ
ตัวอื่นไหมนี่อันนี้ก็สีชมพู
อ้าว
ไม่อยากได้ตัวอยากได้ก่อขา
มาเต้นเต้นเต้น
นี่
หนูมีลาบูบูด้วยนะป้าเนี่ย
ไม่ชอบชอบเป็ด
กระจายดูดิ
ไม่อยากได้เป็ด
ขอถ่ายอีกได้ไหมอ่ะ
โพสแล้วเหรอ
โอ้ยพี่ยา
เนี่ยสีชมพูอ่ะ
อาจารย์นะดิ
มีหมีตัวบอลเลอร์เฮอร์เนี่ย
ไม่เอาอยากได้เป็ดตัวสีชมพู
ป้าม้าเลือกดูหนูมีหลายอันนะป้ามีตัวนี้
อยากได้ตัวนี้
มานี่มา
ตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มี
อยากได้ตัวนั้น
เออ
เรียกแขก
มีมีแทแบร์ด้วยนะป้าเนี่ยป้าม้ามีทุกสี
ไม่เอาไปอยากได้ตัวนี้สีชมพูตัวตัวตรงขามันเกาะมันน่ารัก
มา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 
สองสองห้าสองสองห้านะ
เอา
โอ้
นับ
นี่มันตู้ของเล่นบ่นี่
นี่นะ
กดตดกดตอน
กดตรงซ้ำนะ ใช่ใช่
โอเคครับ
หนึ่งสองสาม
ม้าจะเดาเลยเหรอ
โอ้ย
ใช่มันน่ารักมากดูดิ
แต่ของพี่พร้อม
หนูไม่รู้ว่ามันเทรดได้ไหมอ่ะ
มาค่ะมา
เทรดไม่ได้เหรอ
ใครชื่อพุดดิ้งไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่ใช่เลยหรอก เห็นพวกเธอแต่งตัวคุ้น
คนนี้น่ะเขาชนรถดีแล้วเขาเบาใส่ด้วย
แป๊บนึงนะคะขออนุญาตเต้นสักหนึ่งแมตช์นะคะ คุณตำรวจ
ใช่ครับ
ขออนุญาตเต้นนะคะ โอเคค่ะ เริ่ม
ป๊าม้าตัวข้างหลังก็น่ารักนะดูดิ
หนึ่งสองสาม
น่ะอาดู
เอาช้าๆก่อนทุกคน เดี๋ยว
กดคำว่าซ้ำ
หรือว่ากดตอนซ้
กดตอนซ้
กูบอกไปแล้วว่าอยากได้ตัวนั้น
ำโอเคอะ
คนจริงพูดแล้วไม่คืนคำให้เวลาคิดกูแดกข้าวรอ
ำซ้
เหมือนไม่ได้ซ้อมอ่ะ
พร้อมยัง
เปิดไม่ได้อ่ะ
งี้นะซ้ำแล้วค่อยกดโอเคไหม
เออเออ
โอเค
ได้
ซ้ำแล้วค่อยกดนะ
ได้ เราต้องขยับกันอีกป่ะว่ามันแบบ
หนึ่ งสองซ้ำ
เออ
อืม
เออ
ก็แค่เนี้ย
คนดูตัวไหนน่ารัก
เมลอนอีเม
พี่เวลาเวลาเลยเยอะ เยอะ เออ
เมลอนอีเมล
เฮ้ยหนูทำลายทรัพย์สินหน่วยงานมานี่ก่อน
ฮึบ
เมลอน
ฮึบ
อีเมลอนเมลอน
อีหนูอีหนู
อืม
อีเมลอนเมลอนเลย
พี่เกียร์จะเทรดแฟชั่นเหรอคะ
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมา
ถูก
คุณชอบหมา
ไหนจะเอาตัวไหน
อะ
สีชมพูตรงขาที่เกาะอยู่
คุณชอบไหมอ่ะ
เออเห็นเพื่อนหนูบอกว่าตอนนี้เขาปิดเทรดอยู่นะครับ ยังไม่เปิด
กดอะหมายถึงกดไลค์
เหรอ เดี๋ยวไปถามเองก็ได้ เดี๋ยวลองดู
เมื่อกี้หนูก็ไปเทรดกับเพื่อนแต่ว่าเขาบอกว่ายังไม่เปิดให้เทรด
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองไปถามดูเอง
เพิ่งกลับ
เวลาแฟชั่นเทรดตรงไหนอะ
สภาครับสภา
มันยังเทรดได้ป่ะ
เทรดเทรดได้ที่ไอ้ยนายกเออใช่ต้องเทรดที่นายก
อืม
ทุกแฟชั่นเลย
ยังเทรดได้อยู่ป่ะเขาไม่ได้ปิดใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ปิดครับยังเทรด
อ๋อโอเค
เอากูลงสิ
ไอ้เฟยโกหกเหรอเขาบอกเขาเพิ่งไปเทรดมาเนี่ย เทรดได้เมื่อกี้เลย
เอาก็เมื่อกี้หนูไปเทรดแล้วนายกเขาบอกว่าไม่
เขาบอกได้ได้ได้
เทรดไม่ได้
เขาบอกได้
พิ่งลัมาจากสภา
เขาบอกได้
สีเหลืองเหรอ
ไม่รู้อะ
มาทางนั้นหนูไปเปลี่ยนสีแดง
น้องคเนตมายัง
เอาไปเอารถเลยเอาสีเขียวอยู่
ไอเฟยเหลี่ยมเหรออืม
มันมีมันมีเราลองไปดูไหม
อุ้มหน่อยมา
มา
สงสัยเขาเปิดให้เทรดแล้วมั้ง
สีแดงคนหนึ่งไป
เร็วทุกคนไป
ไอเฟยนี่มันตัวแบบไอ้นี่เลยนะ กูบอกให้
งั้นเดี๋ยวหนูจะ หนูจะไปเทรดให้ค่ะ ถ้ามันเทรดได้อ่ะ
ขอชนอีกแป๊บนึงได้ไหม
เอาดีไปดิ
ตัวสีชมตัวสีชมพูนี่เหรอ ใช่ แต่เกลเคยบอกว่าเกลจะให้เราแล้วนะตัวสีชมพู
ใช่ใช่ใช่วิ่งมาเลย
ไม่กูจะเอา
ว่า
พี่พี่เกลเอาตัวอื่นได้ไหมหนูก็อยากได้เหมือนกันตัวเนี้ย
ไม่เอา
ไหนล่ะคนไหนอะ
ป้าอย่าแย่งเด็กค่ะป้าแย่งเด็กตัวอื่นมีตั้งเยอะ พี่พี่เกลเอาตัวตัวอื่นไปได้ไหมตัวสเก็ตบอร์ดก็ได้
ไม่เอากูจะเอาสีชมพูตัวนี้
ขอขอตัวสีชมพูได้ไหม
เอ้าไม่ไปเอาตัวอื่นล่ะ
หนูก็ยังไม่มีเลยนี่
ก็ไปซื้อเองดิ
ไม่มีตังค์
ก็ให้พ่อมึงซื้อให้สิเกี่ยว
พ่อไม่อยู่พ่อไม่มา
ไม่ หยุดร้อง
ป้าให้เฟย์เหอะป้าหนูมาม่าเฟย์เขาไม่มีตังค์อ่ะ ป้าป้าไม่ค่อยได้มาที่นี่ด้วยใช่ไหมเสียเฟย์มาตลอดเนี่ย
กูฟังกูมาตลอด
พี่เกียวเอาไปพี่เกียวก็ไม่ได้ใช้หรอกแต่ถ้าเอามาให้หนูหนูก็ใช้ทุกวัน นะหนูขอเถอะ
ไม่
เนี่ยหนูยังไม่มีเป็ดสักตัวเลยเนี่ย
กูจะเอา
มาม่าเอาตัวอื่นได้ไหม มาม่าจะแย่งเด็กทำไม ป๊าป๊าแย่งเด็กนะป๊าป๊าตัวอื่นก็มีน่ะตัวผู้หญิงก็
ไอเฟย์ถ้ามึงยังไม่หยุดช่วยมันเดี๋ยวกูจะบอกพ่อมึง
ก็คือหนูอยาก
ว่ามึงแอบกิ๊กกักกับคนมาคัดดูไว้
พี่เจี๊ยบเกลก็รู้จักไม่เชื่อถามเกลดิใช่เป็นพี่ชายกัน
ไม่มึงกิ๊กกักกันเดี๋ยวกูบอกพ่อมึง
ไม่ได้กิ๊กกัก ไม่กลัวครับผม
ไม่
เพราะว่าเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเกินเลยเป็นแค่พี่น้อง
อย่ามาโดดก
อ่ะงั้นงั้นหนูให้พี่เกียวบอกพ่อหนูแต่ว่าหนูขอตัวสีชมพูไว้
ไม่กูจะเอาสีชมพู ไม่
ทำไมพ่อเกียวดื้อจังเลย
มึงสิดื้อแย่งของกูเป็นเด็กเป็นเล็กอะไรมาแย่งของผู้ใหญ่
หนูจองไว้ก่อนแล้ว
ไม่กูจองไว้ก่อนแล้วเกลไม่เคยบอกอย่ามาโกหกกูรู้ทันหมดแหละไอ้พวกเด็กเวร ไอ้เกล มึงโกหกตามด้วยเหรอเนี่ยฮะไหนบอกจะไม่โกหกฮะไหนบอกจะไม่โกหก
ไม่มีอะไรเลย
เอ้ย อะไร ชน